เอาละครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่จุดสุดท้ายของการไหว้ศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์นั่นก็คือเรือโบราณที่ขุดเจอแล้วมีการนำมาถวายในภายหลังนั่นก็คือเรือทรง จีบนะฮะเรียกว่า จุดสุดท้ายที่เรียกว่าที่ วางเรือโบราณหรือเรือต้นตะเคียนที่มีการขุดเจาะหรือขุดได้ภายหลังแล้วก็นำมาถวายที่วัดพันท้ายนรสิงห์เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ร่วมกับพ่อพันท้ายนรสิงห์และแม่ศรีนวลนะครับผมเอาเป็นว่ารายการเก้าศรัทธาวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ดูไฮไลท์ในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักประหารบนศาลแล้วก็ในส่วนต่างๆของ ศาลพันท้ายนรสิงห์วันนี้เก้าศรัทธาลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ